ตะลึงกันทั้งกองเมื่อน้องนางฟ้ามาเกณฑ์ทหาร
ตัวละลงผมตกรถจะไปไหน ไปทำไมจะไปที่กิโลเจ็ดอ่ะกิโลเจ็ดได้ละสบายใจอ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะจ่าหลุย
ไม่มีฉาบนะครับ
จะฉาบเธอได้ขาดเนี่ยแหละ
เอาผมก็มีกองเชียร์ไงครับ
ก็ยังไม่มีใครมาสักคนเลยมาเชียร์อะไรกันนักหนาไปใครมาก่อนก็มาได้เลย
ใครที่จะมา
แล้วก็เดี๋ยวนั่ง
อ๋อเฮ้ย มาทำอะไรครับ
มาจับค่ะ
มาจับทหาร
จับผู้ชายค่ะ หยอกค่ะ
หยอกอะไรนี่น้องเป็นใครแล้วเข้ามาได้ไงเนี่ย
หนูมาจับทหารเอง
โอ้ เวลาจับทหารคัดเลือกทหารเนี่ยจะต้องมีนางฟ้ามาปรากฏตัวตลอดเลยงั้นเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เลยนะเดี๋ยวมาครบแล้วก็จะได้จับพร้อมๆกันอ่ะเข้ามานั่งให้เป็นที่ครบแล้วนะครบแล้วจะได้เริ่ม
เดี๋ยวเรียกพอเรียกชื่อ
มึงรีบๆหน่อยดีกว่าเสียเวลา รู้ไหม ถ้าผมโทรแค่กิ้งเดียวเนี่ยเชื่อไหม ออกแม่งทั้งแผงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาต
พ่อผมโทรมาหาพี่ใช่ไหม
คุณนามสกุลจันเรืองใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับท่านครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับผม
ผมเคลียร์ให้
อ่ะมึงคนแรกเลยมาจับ อ่ะมา
โยมโยมครับจะไม่ทันเพลนะ ถวายหลวงพี่หน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าท่านมาดูชื่อท่านหน่อยดิ นี่ นี่แหละพดุงทรงแสง
อ๋อชื่อพระปัญโยธรรมะยิปปี้ธรรมะยิปปี้ใช่ใช่
อะไรนั่งต่อก่อน
จะใบดำหรือใบแดงวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มตรงรู้เรื่อง
หลวงพี่มีของดีอะไรช่วยผมด้วย
อมไหม
อม ดีนะไม่ไม่เอาพระมาจากพี่ดุยดุยนะ
อืม
ลองผมอมปาก
บ่นอะไรเนี่ยอมอมไม่ใช่